ดุยเนี่ยเขาอยู่กินกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งชื่อว่านายอาร์ม
รู้จักกัน1 เดือน
โดยรู้จักกันทางโซเชียลมีเดีย
ใช่
ภาพวันนี้ที่ดุยไปแจ้งความโดยดุยหิ้วกล่องเค้กไปด้วยเพราะเมื่อวานนี้ถ้าขึ้นภาพคู่ขนานของเมื่อวานที่น้องมิกกันนวัฒน์ไปเจอดุยเนี่ยสาธิตท่าทางสาธิต ในห้อง
ค่ะ
ประเด็นก็คือดุยเนี่ยเขาไปชอบผู้ชายคนหนึ่ง
เอ้
ชื่อว่านายอาร์ม
ค่ะ
และบอกอยู่กันได้เดือนหนึ่งปรากฏว่าวันดีคืนดีนายอาร์มหิ้วผู้หญิงมาที่บ้านดุยก็เลยบอกเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ยังไงเธอหยามฉันเหรอถึงแม้ว่าในอาร์มจะอ้างว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นน้องสาวแต่เขาบอกไม่เชื่อเขาก็เลยตอบด้วยความหึงก็เลยต่อว่าในอาร์มปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ยก็เลยจับเธอล็อกแล้วก็ในอาร์มก็ช่วยกันจับล็อกหลังจากนั้นเอายาเบื่อหนูกรอกปาก
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะมันมีวงจรปิดตอนที่น้องดุยเนี่ยเดินกระเซาะกระเซิงออกมาจากห้องเดินเซเลยหลังจากโดนกรอกยาเบื่อหนูเปิดเต็มจอก็ได้ฮะ นี่คือภาพเมื่อวานนี้ที่ช่อง8ได้มา
ค่ะ
จะเห็นว่าตอนนี้เธอโดนยาเบื่อหนูเนี่ยนะฮะและตะโกนเรียกให้ชาวบ้านช่วยไอ้ความพีคของคดีนี้ที่น่าสงสารเธอก็คือว่า ไอ้เจ้าอาร์มเอารถเก๋งเธอไปด้วยวงจรปิดจับภาพรถเก๋งของเธอเนี่ยตอนที่ขับออกไปเนี่ยนะจากห้องพักวันนี้เนี่ยไอ้กล่องเค้กเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นก็คือว่าไอ้เจ้าอาร์มมันทิ้งเอาไว้ให้
ซื้อมาฝาก
ดุยก็บอกไม่กินหรอกเดี๋ยวมันวางยา
เออ ค่ะ
ล่าสุดเธอเลยเอาเค้กไปส่งให้ตำรวจ
อืม
ไม่ได้ให้ตำรวจกินนะฮะ
ค่ะ
ให้ตำรวจเอาไปตรวจสอบว่ามันมีสารพิษหรือไม่
อืม
แล้ววันนี้เธอขอตัดสินใจเอาเรื่องสำหรับทางด้านของนายอาร์มเพราะไม่คิดเลยว่าอยู่ๆเนี่ยนะฮะคนที่อุตส่าห์หวังดีด้วยจะจับกรอกยาเบื่อหนูแล้วเราก็ถามเหมือนกันเนี่ยนะฮะบอกคิดว่ามันเป็นขบวนการไหมอยู่ๆเนี่ยไอ้เจ้าอาร์มก็พาผู้หญิงมาบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเธอก็โดนกรอกยาเบื่อหนูเธอบอกเธอไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้อาร์มกับผู้หญิงเป็นขบวนการไหมเอาเป็นว่าไม่อยากคิดและปวดหัวเนี่ยนะฮะแต่อยากให้ออกมารับผิดไม่ต้องหนีใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนเค้กไม่กินฮะกลัวตายฮะลองฟังเสียงคุณดุยหน่อยฮะ
ตอนนี้อยากให้ เขามอบตัวเนาะจะได้ดีกว่า เพราะเรื่องมันมาป่านนี้แล้ว ก็ เป็นผลดีกับเขา และทางพี่ก็ถือว่า ก็รักนะ ถามว่าพี่รักไหมพี่รักผู้ชายคนนี้ แต่เขาไม่น่าทำ ไม่น่าทำ ไม่น่าทำให้เรามาต้อง สภาพจิตใจว่าทำไมมาเจออย่างนี้ พี่ไม่เหลืออะไรแล้ว
เขาที่เขาเอาเงินไปกว่า30,000 บาทนี่คือเงินทั้งชีวิตเราแล้ว
ไม่ถึงค่ะ11,000 15,000แล้วก็ในบัญชีเนี่ย ไม่มีเหลือเลยอ่ะ น่าจะสงสารพี่เล็กนิดถือว่า อุ๋ยก็เคยดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ให้ติดตัวไปบ้าง เหมือนทำย่ำเหยียบย่ำ อะไรอย่างเงี้ยอีกคนก็น่าจะห้ามกัน
ครับ
ในความเป็นจริงนะว่าพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทางผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ถ้า อันนี้คนนี้ยิ่งกว่า อะไรนะ คือ ยิ่งกว่าเดรัจฉานมาเกิดผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ว่านะทำได้แยบยล อยู่ๆเขาก็ค่ำคืนนั้นเขาพูดมาคำนึงเขาบอกว่า ถ้าอุ๋ยตายอ่ะ พี่เชาอยู่กับใคร แล้วพี่บอกว่าทำไมป้าพูดอย่างนี้เขาบอกว่า พี่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร แต่เขาคงนอนคุยกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะไอ้ตอนที่เขาไปใต้อะจ้ะ ค่ะแล้วตอนนี้พี่ก็เลยบอกว่าความเป็นความตาย
คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะหลังจากเกิดเรื่องนี้กลับมาตรงนี้ฮะผู้สื่อข่าวของเราตามไปที่บ้านในอาร์มนะฮะ
ค่ะ
เราไปเจอแม่ของในอาร์มคุณผู้ชมฮะชื่อว่าแม่สมพรไหนดูภาพหน่อยเราตามไปหาแม่แล้วเราก็ถามบอกแม่มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าอาร์มเนี่ยจับทางด้านของคุณดุยกรอกยาเบื่อหนูแม่บอกแม่ไม่รู้เพราะว่า4 ปีแล้วไม่เคยเจอลูกใช่ไหม
ใช่ไม่เคยเจอแล้วก็เพิ่งมารู้ข่าวว่าลูกชายไปก่อเหตุกับสาวสองที่อุทัยธานีแล้วก็ขโมยรถของแฟนเก่าไปนะคะเนื่องจากตำรวจโทรมาแจ้งแม่แม่บอกว่าติดต่อไม่ได้เลย4 ปีเพราะเจ้าลูกชายคนนี้มีแฟนหลายคนมีทั้งแบบผู้ชายและก็มีผู้หญิงไม่มีการมีงานทำเป็นหลักแหล่งไม่รู้เขาอยู่ยังไงแต่เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนกลับมาเอาทะเบียนบ้านที่บ้านค่ะเพื่อไปทำบัตรประจำตัวประชาชนหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอและไม่เคยคุยกันอีกเลย
ยอมรับว่าลูกเคยโดนจับเรื่องคดียาเสพติดนะฮะนี่สำหรับเจ้าอามที่กรอกยาเบื่อหนูสาวสองลองฟังเสียงแม่หน่อยฮะ
ว่ามีตำรวจโทรมา
อืม
มีตำรวจโทรมาแล้วก็ ทราบว่าก็บอกว่าไปเอารถอะไรซิตี้อะไรสักอย่างนึงนะ
อืมครับอืม
แล้วก็ เป็นของแฟนเก่าอะไรประมาณนี้
อืม
เขาบอกว่าไก่นั้นซึ่งเขาว่าถ้าติดต่อได้ให้เอารถไปคืน
ครับ อืม
ซึ่งกาเมก็เลยเล่าเมื่อที่เล่าให้ฟังว่าไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วแล้วก็ไม่ได้เจอเขาเลยประมาณนี้
ครับ ครับ ประมาณกี่ปีแล้วครับที่ไม่ได้ติดต่อกัน ประมาณ3 ปีอืม
เซ่ปีประมาณเซ่ปีแหละแล้วพอว่า
มีเบื้องต้นเนี่ยพี่ย้ำเขามีแฟนไหม
ถ้าถามว่ามีแฟนไหม เราก็ตอบได้เลยว่ามันมีถั่วไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นยังตามตัวไม่เจอ